สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Random นะคะ Random Special นะคะ เป็นดวง Energy ของใครไม่รู้นะคะ แต่เป็นเรื่องราวความรักในอดีตแล้วก็ปัจจุบันของคุณ ตอนนี้นะคะมาดูว่าความ รู้สึกความ energy ของคุณในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง ดูได้ทุกสถานะนะคะ จะไม่แยกนะคะ อันนี้อ่านรวมไปเลยทีเดียวนะคะ คุณไปแยกสถานะเอาเองนะคะ เปิดมาทั้งหมด แปด ใบนะคะ คุณ ใบแรกได้ The Moon นะคะ เรื่องราวในอดีตทั้งหมด แปด ใบก่อนนะ อดีตของคุณเนี่ยพบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ซึ่งมันทำให้คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ สิบ ดาบนะคะ แทบจะยืนไม่ไหวเลยทีเดียว Nine of Cups นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Queen of Swords ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หรือชาวราศีมีนได้หมดนะคะ เป็นธาตุอะไรก็ได้ ที่เห็นเด่นๆธาตุน้ำธาตุลม คนคนนี้เป็นคนฉลาดและ มันทำให้คุณ คนคนนี้ไม่ได้ให้ความรักกับคุณเต็มที่นะคะเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้มีความความรักให้คุณอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขาให้คุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในอดีตเนี่ยคุณได้มีการตัดสินใจนะคะ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้โดยมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเจ็ดไม้ขึ้นมาตรงนี้นะ Seven of Wands นะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดจริงๆแล้วนะคะ เพียงแต่คุณยอมในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณอาจจะรักเขานะคะ แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ย จะเป็นความรักที่ดีให้กับคุณได้ แต่ที่ไหนได้ คนคนนี้คุยหลายคนนะคะ มีหลายคนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขา ได้ทดลอง ในด้านความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณก็อาจจะรู้ด้วยนะคะ รู้ด้วยว่า เขาคุยหลายคนนะคะ พอคุณรู้เรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party เนี่ย อืม คุณก็เลยหันกลับมารักตัวเองนะคะ เป็น Queen of Cup ตรงนี้นะคะ คุณหันกลับมารักตัวเอง มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็มีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ สามถ้วยได้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวในอดีตของคุณนะ เป็นธาตุอะไรได้หมดนะคะ ดินน้ำลมไฟ แต่ที่ เน้นๆเด่นๆ ก็ธาตุลมธาตุน้ำนะ คราวนี้มาดูสถานการณ์ปัจจุบันความรักของคุณบ้างนะคะ เป็นยังไง ปัจจุบันความรักของคุณเป็นเช่นไรเนาะ หมอปวดหลังมากเลย อ่าคุณได้มีการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ Eight of Swords นะคะ The Fool เป็นโสดนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ เป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง Eight of Swords แล้วก็ The Fool คุณไม่สนใจนะคะว่าเขาคิดจะคิดยังไงหรือรู้สึกยังไง เพราะว่าคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าให้โอกาสคนคนนี้มาบ่อยครั้งและอาจจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะทำให้คุณเจ็บปวดนะ แต่คุณก็ยังมองเห็น ยังอยากได้ความรักที่มั่นคงอยู่ อยากแต่งงานนะคะ อยากมีครอง อยากครองคู่กับใครสักคนในอนาคตของคุณ ซึ่งคุณจะรอเฉพาะคู่แท้ คู่บุญบารมีที่จะมาจริงจังในความสัมพันธ์เท่านั้น คุณจะไม่คบใครที่แบบว่า จะไม่ยอมไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วก็ให้คุณเป็นตัวเลือกทางเลือก แล้วก็ไม่ยอมอยู่ในสถานการณ์ที่ ตกเป็นที่สองแล้วไม่จริงจังนะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่ซีเรียสนะคะ หรือ เอ่อ ความสัมพันธ์แบบ ดูกันไปยาวๆ long term relationship อะไรพวกนั้นนะคะ ดูไปจนถึงขั้นแต่งงานนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะดีลกับชาวราศี สิงห์นะคะ Strength ขึ้นมา Five of Swords คุณมีปัญหาความขัดแย้ง หรืออาจจะมีทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันนะกับคนคนนี้นะ ซึ่งมันไม่สามารถจะไปกันได้นะ คุณมีความคิดแบบนั้น นี่คือ สถานการณ์ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นด้วยนะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ หรือราศี ธาตุไฟ ธาตุลม นะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม และปัจจุบันคุณใช้ชีวิตอยู่แบบสันโดษ อยู่กับตัวเองไม่รีบร้อนนะคะ ใครเข้ามาคุณก็จะพยายามศึกษาดูใจเขานะคะ ไม่รีบร้อนเหมือนเมื่อก่อน ไม่ด่วนตัดสินใจ จริงอยู่คุณยังมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์คนบางคนอยู่นะ แล้วก็มีความฝัน แต่อีกแง่หนึ่งก็คือคุณมีสิ่งที่คุณจะทำในชีวิตและอาจจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันที่คุณอยากจะทำในอนาคตนะ Seven of Cups ขึ้นมามากมายที่คุณอยากทำ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่โฟกัสเรื่องความรักนะปัจจุบันนะ Energy ของคุณเป็นแบบนั้น นะคุณจะมุ่งหน้าไปหาความสำเร็จและเป้าหมายของคุณ แล้วคุณจะทำมันสำเร็จด้วยนะ หก หกไม้ Six of Wands Wheel of Fortune นะคะ คุณจะได้รับโชคดีและได้รับโอกาสทางด้านการงานและความสำเร็จอย่างมากมายนะ Wheel of Fortune มาถูกทางแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะ คนที่มาเลือก Energy นี้ Random ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เด่นๆ มีธาตุดิน ราศีกัน ราศีสิงห์ ธาตุไฟนะคะ ขึ้นมา ธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิก The World โอ้โห คุณได้ไพ่ที่ดีมากเลย สิบใบ ตัดสินใจอาจจะกลับไปทำธุรกิจครอบครัวอยู่กับครอบครัวก็ได้ ครอบครัวคุณอาจจะ support ทางด้านการงานนะคะ ให้คุณไปประสบความสำเร็จ อาจจะ เนี่ยพบ คุณอาจจะดีลกับองค์กรต่างชาติหรือทำงานที่อยู่ในองค์กรต่างชาติก็ได้นะ มีการดีล Wheel of Fortune The World มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ปัจจุบันคุณอาจจะมีการติดต่อพูดคุยเรื่องเจรจาเรื่องงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติได้นะคะ ค้าขายอะไรก็ตามนะคะ ที่มันดีลกับคนต่างที่ต่างถิ่นคุณจะประสบความสำเร็จนะ อืม คราวนี้อ่ะมาดูว่าแล้วความรักล่ะมันจะมีใครเข้ามาหาคุณหรือเปล่า ปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอย่าอินนะ อันนี้เราเล่นกันเป็น random มันเป็นการสุ่มพลังงานเท่านั้นเอง random energy นะคะ Justice อืม เนี่ย คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ให้ระมัดระวังว่าอาจจะมีการ คุณ ถ้าคุณมีคดีความหรืออยู่ในเรื่องของกระบวนการกฎหมายนะ มันจะจบแบบไม่ค่อย มันจะจบแบบกระทันหันนะ ปุบปับฉับพลัน ถามว่าคุณจะเป็นฝ่ายชนะไหม อ่า ก็ระมัดระวังให้ดีว่าอาจจะมีปัญหานะคะ มันก็ ไพ่มันออกมาอย่างนี้ Justice the Tower นะคะ เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม ในเรื่องสัญญงสัญญานะคะ ให้อ่านให้ดีๆ ถ้าคุณจะไป ได้งานใหม่แล้วมีการเซ็นสัญญาหรืออะไรให้อ่านสัญญาให้ดีๆค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการทำอะไรที่หักหลังคุณได้ในสัญญานั้นนะ มันอาจจะไม่ได้ คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมเนาะ ใน ในข้อตกลงกฎหมายสัญญาต่างๆ อืม Justice กลับหัว คุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมให้อ่านดีๆนะ Chariot อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรือคุณอาจจะต้องเดินทางไป ทำงานในที่ไกลๆ ช่วงนี้หรืออนาคตจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มันยังไม่เห็นความรักเลยนะ ยังไม่มีใคร โอ้ คุณตัดสินใจแน่วแน่นะ เด็ดขาดนะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะ ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะทำอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณ หรือเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตของการทำงานในอนาคต หรือเพื่อตัวเองนะ ดูแล้วเป็นการทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลย อืม คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายนะ เก้าไม้นะคะ อืม อืม เห็นไหม คุณมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะ Seven of Cups นะ เยอะ Seven of